ครับสวัสดีครับโอ๊กนกเขาใหญ่บุรีนี้ขอกราบสวัสดี FC ทุกท่านครับที่โปรดติดตามโอ๊กนกเขาใหญ่บุรีที่โทรมาสั่งโอ๊กนกเขาใหญ่บุรีที่เชื่อใจวางใจโอ๊กนกเขาใหญ่บุรีครับที่มาเที่ยวค่ายที่รับนกเองครับนี่ ที่โทรมาปิดครับที่โทรมาสั่งครับก็ขอขอบพระคุณมากครับ ที่คอมเมนต์มาที่กด subscribe ที่โปรดติดตามก็ขอขอบพระคุณมากนะขอขอบพระคุณมากครับนี่ ครับมาดูนกต่อเก่าๆจวดๆครับนี่ครับนี่ดูฟาร์มเก่าจวดๆกุกเดียวทั้งคู่ครับนี่ครับนี่ตัวนี้เจ้าวันชัยน้อยครับนี่ครับ นี่ ครับดูครับตัวนู้นเจ้า ใจสิงครับใจสิงครับนี่ ครับนี่ครับวันนี้เอามาเช็คให้ FC ได้ดูได้ชมครับ FC บอกเช็คให้ดูหน่อยกลัวจะเล่นไม่ได้ไม่ต้องกลัวครับนี่ของผมเล่นได้หมดครับทั้งสายไฟและพุ่มไม้ครับนี่ครับนี่ ครับนี่ นี่ สายจวดจวดสายเก่าๆนี่ครับไม่ได้โม้ครับนี่ เก่าๆกึกๆครับนี่ราคาไม่แพงครับโทรสอบถามได้ครับนี่เรียกครับเจ้าวันชัยน้อยสิงห์มาวินครับนี่ กุกเดียวทั้งคู่ครับนกนี่เสียงกลางๆครับนี่ ชอบตัวไหนก็โทรหาโอ๊กนกเขาใหญ่บุรีครับวันนี้จัดไปแล้วครับ1แต้มแล้ววันนี้ครับเดี๋ยวรอลุ้นครับนี่ครับนี่ครับลมโยกโยกลมโชยๆครับนี่ไม่ต้องกลัวครับนี่ คืนได้หมดครับนี่ ครับอย่าลืมกดติดตามโอ๊กนกเขาใหญ่บุรีครับนี่ เดี๋ยวที่บอกต่อให้ดูหน่อยรีวิวให้ดูหน่อยบอกได้เลยครับกลัว จะไม่ร้องไม่ต้องกลัวครับนกผมร้องทุกตัวครับนี่ดูครับนี่สายจวดสายจวดสายจวดนี่เก่าๆกึกๆครับมาแล้วครับนี่ ดูครับนี่ ครับสวัสดีครับ